อยากให้พี่แนทไปช่วยกินขนมปังคุณยายตาบอดหน่อย ผมคิดว่าเป็นก้อนยี่สิบก้อนเล็กๆก้อนเจ็ดสิบคุณผู้ชมก้อนโคตรใหญ่เลยยิ่งใกล้ยิ่งชัดเจนคุณยายบอกจะจับได้ทุกอย่างถ้าผมเอาเนยสดคุณยายหยิบอันไหนอ่านี่นี่ครับคุณผู้ชมอ่าคือเจ็ดสิบบาทใหญ่มากคุณผู้ชมครับโหแล้วดูไส้ข้างในดิดูความฉ่ำของเนยอืมอร่อยมากมาอุ่นๆร้อนๆใหม่ๆเลยคือมันไม่ใช่แค่ยาวอ่ะคุณผู้ชมคือมันทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะโดนไปใครๆก็จุกนะครับแบบนี้
ขนมปังใช่ไหม
ขนมปังสิน็อตน็อตเราอยู่ข้างวัดนะ
อ๋อโอเคลืมไปลืมไป
บางทีอ่ะเขาเลือกเลือกเอง เลือกเองแล้วก็เอาใส่ถุง
อ๋อเลือกเองใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วก็ไปเลย
ใส่ถุงแล้วก็ไปเลย
ใช่
เขาทำแบบนั้นจริงเหรอคุณยายทำไมเขาทำกันลงคอได้อย่างไร สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้ครับคุณผู้ชมครับง่วงวันนี้ง่วงมากคุณผู้ชมวันนี้ครับคุณผู้ชมผมตื่นเช้ามากแล้วเมื่อคืนนอนดึกตื่นตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงนะครับผมก็เพื่อจะมาถ่ายงานในกรุงเทพวันนี้อยู่กับผมที่วัดบวรนะคุณผู้ชมซึ่งที่ผมมาที่วัดบวรวันนี้นะคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ครับก็คือ เอฟ ซี ได้ทักส่วนตัวผมเข้ามาเขาบอกว่าอยากให้พี่แนทไปช่วยกินขนมปังคุณยายตาบอดหน่อยรู้สึกว่าอยู่ตรงข้างกำแพงวัดบวรนะคุณผู้ชมผมก็เลยเห็นแล้วก็เฮ้ยคุณยายตาบอดแล้วแบบขายขนมปังผมก็เลยอยากรู้ไงว่าคุณยายเขาแบบขายได้ยังไงมายังไงแล้วขนมปังเป็นยังไงแล้วคุณยายเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ยผมมาเป็นยังไงตอนเนี้ยผมมาง่วงยังไม่ตื่นเลยนะคุณผู้ชมก็แบบว่าโอ้แต่ว่านี่แหละครับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมอ่าก็หลายคนก็รอคอยแล้วก็เรียกร้องแล้วก็เราก็อยากจะทำมันอยู่แล้วคุณผู้ชมครับซึ่งพอได้คอนเทนต์นี้มาเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากและเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูกันครับเพื่อให้เป็นการรอช้าครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเรามาร่วมช่วยเหลือสังคมกันครับคุณผู้ชมนี่เปิดในวัดเหมือนเป็นคนดี <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเราดีไหม
ละไว้
<laughs> ไม่ต้องพูดโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันครับคุณผู้ชมไปกัน let's go มาคุณผู้ชมตอนนี้เราเหมือนว่าเราจะเจอคุณยายแล้วนะคุณผู้ชมครับนี่อยู่ข้างกำแพงวัดเลยนั่งขายอยู่คนเดียวนะคุณผู้ชมก็คือแบบมีร้านเดียวใช่ไหม
ร้านเดียวเลย
อ่ามีร้านเดียวฝากคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เขากันโอ้โหพอเราเดินมาใกล้ๆคุณผู้ชมครับขนมปังขายก้อนละเจ็ดสิบบาทแต่ว่าเป็นโอ้โหที่แรก เอฟ ซี ส่งมาผมคิดว่าเป็นก้อนยี่สิบก้อนเล็กๆก้อนเจ็ดสิบคุณผู้ชมก้อนโคตรใหญ่เลยยิ่งใกล้ยิ่งชัดเจนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมขนมปังพรชัยป้านิดริมกำแพงวัดบวรบางลำพู อ่าปอนด์ละเจ็ดสิบบาทอุดหนุนป้าผู้พิการทางสายตาอยู่เพียงลำพังไม่มีญาติพี่น้องคุณยายสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาอะไรคะ
เอาขนมปังครับคุณยายคุณยายมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่เห็นแต่ขายเป็นค่ะ
ไม่ไม่เห็นแต่ขายเป็นอุ้ยมันมีไส้อะไรบ้างครับคุณยายที่ร้าน
อ๋อมีมีรวมมิตรมีลูกเกดมีเกดหยองมีหมูหยองมีหยองเผามีแฮมหยอง
ครับ
แล้วก็แฮมชีส
ครับ
เนยสดไส้กรอก
อ่าอุ้ยเยอะนะ
ใช่
อ่าคุณยายบอกจะจับได้ทุกอย่างขาย
จำได้หมด
อ่าจำได้หมดถ้าผมเอาเนยสดคุณยายหยิบอันไหน อ่านี่นี่ครับคุณผู้ชม อ่า ใช่ไหมอ่าอุ้ยคุณยายเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยคุณยายมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยนี่งั้นเดี๋ยวผมหยิบเลยนะผมเอาอันนึงคุณยายเนยสด นี่อันนึงไม่ใส่ถุงครับคุณยาย
ใส่ถุง ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ถุงไม่ใส่ถุงเฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินครับยังไม่ได้กินอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา <laughs> คุณยายไปอยู่อยู่ไหนก็ได้นะครับคือวันนี้ผมมาถ่ายคลิปคุณยายนะผมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมครับ
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้คุณยายคิดว่าผมเนี่ยจะกินขนมปังร้านคุณยายได้กี่กี่อัน
อันเดียว
อันเดียวคุณยายคิดว่าอันเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าแนทเนี่ยจะกินขนมปังร้านคุณยายได้กี่ปอนด์มาเดี๋ยวเรากินกันเลยคุณผู้ชมครับนี่นะครับผม
อันนี้ยังมันยังร้อน
โอ้ยเฮ้ยยังอุ่นๆอยู่เลย
เพราะว่าเขาเพิ่งมาส่งเมื่อไม่
อ๋อเขาเพิ่งมาส่ง
เขามาส่งไม่นานเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วแป้งก็นิ่ม
ใช่คุณยายแป้งนิ่มมากคือเจ็ดสิบบาทใหญ่มากคุณผู้ชมครับโหแล้วดูไส้ข้างในดิดูความฉ่ำของเนย โอ้โห
เอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายเลย
เนาะ <laughs> คุณยายว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายเดี๋ยววันนี้
ใช่
ผมขอกินจนอิ่มแล้วเดี๋ยวผมจ่ายคุณยายทีเดียวผมช่วยนับโอเคไหมคุณยาย
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
อืมอร่อยมากคุณผู้ชมครับคือแบบว่ามาอุ่นๆร้อนๆใหม่ๆเลยฉ่ำจัดและเนยสดเนี่ยผมโคตรชอบ
ตอนนี้ไม่
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
ห้าบาทมันไม่ได้อะไร
อืม
มีแต่เพิ่มทุนไปเยอะ
โคตรน่ากิน
แต่กำไรก็ลดน้อยลง
อืมเนยสดคืออร่อยมาก
อร่อยเปล่าคะ
อร่อยมากครับ เนี่ยผมกินหมดหนึ่งอันแล้วคุณยาย
อะไรคะ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมต่อไปครับโอ้โหไส้กรอกครับว้าว เจ็ดสิบบาททุกชิ้นเท่ากัน อืม
ไม่ว่าไส้
ขนมปังดีอะแล้วผมอะคือเป็นคนที่ชอบขนมปังอยู่แล้วคุณผู้ชม อืม อืมผมถามได้ไหมครับปกติคุณยายขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ก็มาแต่เช้าแล้วแต่บางทีขนมปังก็ส่งแปดโมงบางทีก็แปดโมงครึ่ง
อืม
บางทีสองโมงสามโมงก็หมดบางทีเป็นทุ่มเลย
อ๋อคือถ้าวันไหนขายดีก็จะกลับบ่ายสองบ่ายสามแล้วแต่บางวันก็อยู่ถึงทุ่มเลย ถ้าคุณยายขายคนเดียวนี่คือแบบคุณยายมาตั้งของยังไงครับเนี่ย
อ๋อพอกลับบ้านแล้วพอเราก็โทรเรียกคนเข็นรถเนี่ย
อืม
ให้เข็นเอามาให้
อืมเข้าใจแล้วครับผมผมก็คิดอยู่ว่าคุณยายจะมายังไงอ๋อผม อืม นี่เราต้องพยายามพูดตลอดถ้าเราเงียบๆหายไปนี่คุณยายจะว้าวุ่นนะครับผมเข้าใจผิดว่าเราหายไปแล้ว
เข้าใจผิด
<laughs> ไส้กรอกอร่อย
ไส้กรอก
เออได้เยอะเยอะ โคตรใหญ่
ไส้กรอกเต็มชิ้น
ไส้กรอกคือให้มาเป็นชิ้นนะคุณผู้ชมไม่ได้ผ่าครึ่งนะ หัว
แล้วก็เป็นแฮมชีส
อืมไหนครับยายทำคลิปอยู่ไหนอ่ะ
แล้วพออันนี้ก็จะแฮมหยอง
อืม คุณยายกลับมานั่งก็ได้นะครับ
ไม่ไม่ใช่นั่ง
ตอนนี้ผมกินไปแล้วสองอันคุณยายเชื่อไหม
แต่ก็กินไม่หมดใช่ปะ
หมด
กินในสดไม่หมดค่ะ
หมดหมดจริงๆคุณยายหมดจริงๆอ่า
หมด นะ
<laughs> เฮ้ยคุณยายผมขออนุญาตแฮมชีสนะ
ค่ะ
แฮมชีสอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันที่สามครับคุณผู้ชมครับเรามาลองแฮมชีสกันนะ
เอาถุงค่ะ
โว้ โคตรใหญ่ ใหญ่มาก หืมแฮมชีสอร่อย คุณยายขายมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วพอบอกได้ไหมครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีที่นี่เลยเหรอครับหรือว่าที่อื่น
ที่นี่ค่ะ
ฮะ คุณยายอยู่ตรงนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วขายยี่สิบกว่าปีเบนเคยมาด้วย อ้าว อืมอืมจบมาเลย ย้ายมาอยู่ด้านนี้นะคุณยายผมยังไม่ได้หายไปไหนนะ <laughs>
เอาเก้าอี้นั่ง
อืม โอ้โหคุณผู้ชมแฮมชีสนี่จุกจุกเบิ่มเบิ่มเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้ยเขาได้กิน อืม อร่อยมาก ถ้าผมบอกคุณยายว่าตอนนี้ผมกำลังจะกินอันที่สี่ผมกำลังจะกินหมูหยองน้ำพริกเผาคุณยายเชื่อไหม
อุ้ยเป็นขนาดนั้น
<laughs> ดูน้ำพริกเผาหมูหยองโอ้โหคุณผู้ชมโอ้
อ่ะแล้วมากับใครอะคะ
มากับเอ่อตากล้องและทีมงานครับ
ให้ตากล้องชิมบ้างสิคะ
<laughs>
เขาจะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่
อืมอยากให้เขากินตอนผมอิ่มครับคุณยาย
อ๋อ
คุณยายบอกสี่อันแล้วยังไม่อิ่มอีกอันที่สี่แล้ว
<laughs> ไส้แบบทะลักเลยที่เผาหมูหยอง อือหือ มีขนมปังที่ใหญ่จริงเนาะก้อนหนึ่งนี่มันเป็นโลเลยป่ะวะเนี่ยถึงไหม
คิดว่าเพราะไส้มันเยอะ
อืม
ขนมปังปอน
ชิมแล้วสีไส้เป็นยังไง
อร่อยทุกไส้เลยครับคุณยาย <laughs> แล้วก็จุกทุกไส้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินน้ำแล้วอืดเลย
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวลูกเกดอะมันจะเยอะมากเลย
คือคุณยายบอกว่าไส้ลูกเกดอะเยอะมากเนี่ยผมลองยกไส้ลูกเกดดูอะ โคตรหนักนี่เลยยังไม่ยุ่งไง ยังไม่ยุ่ง เจอขนมปังแบบนี้ไปกูกินได้สักกี่ก้อนวะเนี่ย อืมใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาละ ขนมปังร้านคุณยายเจ็ดสิบบาทคุณผู้ชม อันหนึ่งผมให้เลยสามคนสองคนอาจจะไม่หมด จริง
แต่ยายกินไม่หมดนะ
ยายกินไม่หมดใช่ไหมครับ
ใช่อันหนึ่งอะยายกินไม่หมดกินก็กินสองมื้อ
สองมื้ออ่าคุณยายบอกว่าคุณยายกินคุณยายกินได้สองมื้อก็ตกมื้อละสามสิบห้าบาท <laughs> ตอนนี้นะครับเรากินมาสี่อันสี่ไส้
ใช่
ต่อไปคุณผู้ชมครับเรามาลอง
ส่งไปสี่
ลูกเกดผมกินไปสี่แล้วคุณยายครับตอนนี้กำลังจะห้าอันเนี้ยผมว่าของแท้เรามาดูกันไหม โอ้โห นี่คือลูกเกดโอเคสวัสดีครับคุณยาย <laughs> โอ้ยเยอะมากคุณยาย
ก็บอกแล้วไงเออเชื่อเถอะค่ะว่าอันเนี้ยลูกเกดก็ไส้เยอะ
โอ้โห เยอะมาก โอ้ คุณยายว่าทุกวันนี้เวลาคุณยายขายมีคนเดินมาหยิบแอบหยิบไปไหม
เคย บางทีอ่ะเขาเลือกเลือกเองเลือกเองแล้วก็เอาใส่ถุง
อ๋อเลือกเองใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วก็ไปเลย
ใส่ถุงแล้วก็ไปเลย
ใช่
เขาทำแบบนั้นจริงเหรอคุณยายทำไมเขาทำกันลงคอได้อย่างไร <laughs> จิตใจโหดเหี้ยมยิ่งนักคุณผู้ชม
แล้วมีอีกทีนึงเออใส่ถุงแล้วบอกว่าเจ้านายจะเอาตังค์มาให้
แล้วก็หายไปเลย
เที่ยงก็แล้วอะไรก็แล้วไม่เอามาให้เลย
โอ้โหคุณยายขายมายี่สิบปีเนี่ยต้องโดนมาเยอะแน่นอน
โดนบ่อย
โอ้โหบ่อย
บางทีเดินเดินมาเงี้ยชนอย่างเงี้ยปุ๊บหยิบข้างบนแล้วไปเลย
อืม
ไอ้หยิบแล้วเราได้ยินแหละแล้วเราก็บอก
อ่าคุณยายได้ยินแต่คุณยายทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ทำอะไรเขาได้ที่ไหน
ใช่เกดิ่งเลยกูดิ่งเลยเนี่ย
บางทีทำเป็นคนเมา
กูไม่กินแล้วขนมปังมึงกินแทนกูดิ ดิ่งแล้ววะดิ่งหรืออิ่ม
กินก่อนกินก่อนช่วยยายก่อนช่วยยายก่อน
<laughs> กินก่อนนะกินก่อน ช่วยยายก่อนช่วยยายก่อนอ่า
คนขโมยขนมไป
แต่ว่าคุณยายไม่ต้องห่วงนะครับมากินเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่นอนที่มาหยิบไปแบบไม่จ่ายตังค์ เพราะว่าเรากินตรงนี้เลยแล้วก็จะไป
โอ้ยไม่ใช่ดิ
แบบไม่จ่ายเหมือนกัน
จ่ายดิ
<laughs> หยอกเล่นเถอะครับ
เกือบเกือบทุกไส้หมด
ตอนนี้เรากินไปแล้ว
อ่า
อันนี้อันที่ห้าโอ้โห ห้าไส้ ตาแทบเหลือกคุณผู้ชมมันหนักจริงคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมาลองของจริงนะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าวันนี้ทำไมเนี่ยดูแบบอ่อนแอ แหม คุณต้องมาลองคุณต้องได้รู้ <laughs> ลูกเกดแบบนี้ โอ้โห
เองมาแต่ไหนแต่ไร
ตอนนี้กำแพงวัดบวรเป็นที่พึ่งทางใจได้ดีมากคุณผู้ชมไม่ได้อิ่มนะแต่เริ่มแน่นคุณผู้ชม อือห้าอันแล้ว ว่าแล้วผมขอที่หกเลยนะคุณผู้ชมกลับมานี่ครับผมไส้ที่ผมว่าโนหนึ่งและไม่ว่าจะไปที่ไหนผมก็จะชอบไส้นี้แหละเนยสดโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยความฉ่ำความโอ้โหแล้วความใหญ่คือมันไม่ใช่แค่ยาวอ่ะคุณผู้ชมคือมันทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะโดนไปใครๆก็จุกนะครับแบบนี้
ขนมปังใช่ไหม
นมปังสิน็อตน็อตเราอยู่ข้างวัดนะ
อ๋อโอเคลืมไปลืมไป
<laughs> ไปครับคุณผู้ชมต่อนะ อือเนยสดคือที่สุดเนยสดคุณยายเหลือแค่สองอันเองนะคุณยายมีอีกหรือเปล่าครับ
มีเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อฮะหมดแล้วหมดเลยอ่าหมดเพราะกูว่าวันนี้มัน
ก็ให้มันหมดเลย
อืม อืม พี่ครับเอาขนมปังนะพี่ เบนให้เขาเลยให้ได้ให้สองอันนี่เอาจุกๆนะ ช่วงนี้เป็นวินาทีทองนะครับ เอฟ ซี ทุกคนใครผ่านมาตรงนี้แล้วทักผมผมแจกเออใครทักผมนะต้องทักผมนะ อือ ดูนี่อือดูความแบบเนยสดคือแบบดูดิดูข้างในดิโอ้โห น่ากินมาก
แต่มันเป็นบางคนเขาก็ไม่ชอบนะคะ
เขาบอกมันหวานฉ่ำไปใช่ไหมครับ
ไอ้ ใช่
อืม
บางคนก็ไม่ชอบเนยสดอ่ะ
อืม อืม อร่อย อุ้ยอร่อยยิ่งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอย่างเงี้ยโคตรอร่อยเลย
ยิ่งกว่าละคร แล้วก็ ชื่ออะไร อะไรชีวิตต้องสู้ ก็ใน
ฉ่ำไม่ฉ่ำ
ในโซเชียลก็มี
อืม <laughs> ต่อไปเรากำลังจะขึ้นอันที่เท่าไหร่นะ
เจ็ดครับผม
อันที่เจ็ดครับคุณผู้ชมมา
ไปต่อที่
อันนี้อันที่เจ็ดก็ยังเนยสดอยู่ <laughs> โอ้ย โอ้โหคุณผู้ชมดูข้างในดิดูน้ำดิเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ช่ำช่ำเลยครับคุณผู้ชมครับ อืออร่อยมาก
แล้วกินอะไรต่อ
ตอนนี้กินเนยสดต่อครับคุณยายเนยสดคุณยายผมกินไปอันอันนี้อันที่สามป่ะ
อันนี้ถาม
อ่าอันที่สาม
ชอบ
ทำไมมาซื้อมาซื้อในสดนะ
โคตรอย่างใหญ่
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้จะกลับไปกินข้าวได้ไง
<laughs> กลับไปไม่กินอะไรแล้วครับคุณยายผมน่าจะจุกอยู่ที่ร้านคุณยายแล้วครับวันนี้
ก็นั่นไงก็ถึงได้บอกว่า ก็กินเยอะ
<laughs>
เรายังกินไม่หมด
เบนหยิบเนยสดไว้ก่อนเอาไว้ให้ทีมงานเดี๋ยวจะหมด อืม
ไม่ถูกไม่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 ชิมโมเมน
คุณยายบอกว่า เราไม่ชิมรวมมิตรเหรอ
สี่ไส้
ผมก็อยากจะบอกคุณยายว่าผมก็อยากกินนะครับ
แต่ก็
<laughs> แต่
เจ็ดอัน
เจ็ดอันมันโคตรแน่นเลยคุณผู้ชมมันมันเยอะมากคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอให้มันเป็นแปดได้ไหมอีกสักอันได้ไหมเนี่ยขออีกอันนึงได้ไหมแฮมชีสได้ไหมโอ้ย อืม โอ้โห อืม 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 ถ้าใครชอบชีสนะผมบอกเลยว่าแฮมชีสเนี่ยคุณผู้ชมต้องชอบเพราะว่ากัดเข้าไปคุณผู้ชมมันโดนชีสแบบมันรู้สึกเลยเพราะว่าฟันมันกัดชีสแล้วมันแบบยืบอย่างเงี้ยเออจริง อืม อืม
ไม่น่ามีคนกินเยอะ
อืม อืม คือแบบดูชีสเขาดิ โอ้โหผ่ากันให้ดูแบบนี้วิจัยขนมปังคุณยาย นี่ขนมปังไหมพี่ แป๊บนึงเลยผมเดี๋ยวผมหยิบให้พี่เอารวมมิตรให้เขากับไส้กรอกก็ได้ ครับพี่ ครับ แจกไปสี่อันเนาะ
แจกสี่ครับผม
แจกสี่กินกินแปดมา
แปด
อันที่แปดคุณผู้ชมก็ยังจุก
ขนมปังอร่อย
ตอนนี้คุณผู้ชมครับเรากินมาแปดอันแล้วแล้วก็แจกไปสี่อันเดี๋ยวตอนเนี้ยผมว่ามันมันโอเคแล้วแหละแล้วเดี๋ยวผมจะทำการช่วยเหลือคุณยายนะคุณผู้ชมคือผมไม่รู้แหละว่าที่คุณยายเล่าอ่ะมันจะเป็นหนักแบบนั้นสักแค่ไหนเอาเป็นว่าผมทำไม่ลงอ่ะ เออถ้าถ้าเป็นผมผมไม่ทำเรื่องครับผมแล้วก็เนี่ยผมมาช่วยด้วยวันเนี้ยเราก็ถึงเวลาที่เราจะช่วยเหลือคุณยายแล้วครับผมจังหวะนี้เราก็ต้องเบิกตังค์ครับ คุณยายครับผมพอแล้วแปดอันวันนี้ผมกินได้แปดอันคุณยายเชื่อไหม งั้นเอางี้ครับคุณยายเดี๋ยวคุณยายคิดเงินผมเลยก็ได้ครับทั้งหมดวันนี้ผมกินไปเออแปดอันบวกสี่อันเป็นสิบสองอันคุณยายสิบสองอันกี่บาทครับ
แปดร้อยสี่สิบ
อ่าแปดร้อยสี่สิบบาท อ่า
ใช่
คุณยายครับวันนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตจ่ายเงินนะครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้คุณยายบอกเท่าไหร่นะแปดร้อยแปดร้อยสี่สิบ
ใช่
ถ้าผมให้คุณยายสี่ร้อยบาทคุณยายโอเคไหมวันนี้แลกกับการถ่ายคลิปคุณยายโอเคไหม <laughs> เดี๋ยวอ่ะผมให้คุณยายสี่ร้อยจริงๆเนี่ยอันนี้อันนี้เงินคุณยายอ่ะ ผมให้คุณยายสี่ร้อยบาท
อันนี้แบงค์
อันนี้แบงค์อะไร
แบงค์แบงค์
คุณยายลองวัดดูก็ได้ครับลองลองลองเทียบดู
แบงค์ แบงค์พัน แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยไม่ถูก
อะไร
ให้อีกทีคุณยายลองเช็คอีกที
แบงค์พัน
ใช่ครับคุณยายแบงค์พันผมให้คุณยาย
แบงค์ แบงค์พัน
ผมให้คุณยายนะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือคุณยายแล้วก็เหมือนกับว่าชดเชยในส่วนที่คุณยายเคยอาจจะเคยโดนขโมยไปโดนแบบเนียนไปอะไรอย่างเงี้ยขอให้มันช่วยคุณยายได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปก็ขอให้มี
ขอบคุณมากค่ะ
เอฟ ซี มีคนมาช่วยอุดหนุนคุณยายเยอะๆนะครับ
ก็ขอให้โชคดี แล้วก็ขอให้เจริญ เจริญ
ครับคุณยาย
กิจการก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ก็ขอให้คุณยายสู้ๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าคุณยายจะขายดีๆนะครับแล้วก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยครับคุณยายครับ
ค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ขอให้รวย
วันนี้
ๆ ตลอดไปนะคะ
ได้ครับคุณยาย
ถ้ามีโอกาสหน้ามาใหม่
โอกาสหน้ามาใหม่จะอวยพรใหม่
มามามาชิมขนม
<laughs> โอเคคุณยายงั้นเดี๋ยววันนี้ผมกลับแล้วนะผมมาจากชลบุรี
ครับ ค่ะ
ผมก็เนี่ยแหละมามาเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปร้านคุณยายเลยวันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับชลบุรีแล้ว
อ๋อ จะ ว่าจะมาถ่ายโดยเฉพาะเลยเหรอคะ?
ใช่เพื่อจะมาถ่ายร้านคุณยายโดยเฉพาะเลยผมตั้งใจคือจะมาช่วยเหลือคุณยายเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมไหนที่อยากตามมากินคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณยายฝากเบอร์โทรได้ไหมคุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดครับคุณผู้ชมอ่าไปแล้วครับคุณยายบ๊ายบายไปนะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ไปครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็โอเคครับได้เวลากลับชลบุรีครับคุณผู้ชมก็หลายคนอาจจะบอกว่าเวอร์นะที่ผมมาจากชลบุรีเพื่อมาถ่ายของยายเขาแต่มันคือเรื่องจริงนะนอนตีสองตื่นเจ็ดโมง เพื่อเดินทางมานี่แล้วเพื่อมาช่วยเหลือคุณยายจริงๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากสนับสนุนด้วยการเอ่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้นะคุณผู้ชมหรือใครที่อยากสมัครสมาชิกช่องหรือ Donate Super Thanks เพื่อมาช่วยเหลือสังคมกับผมก็ก็ทำได้นะคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่เทปหน้าครับน่าจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คือคุณยายจะวาง pattern เดิมทุกวันจนจำได้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรคือตรงไหน
จำได้ค่ะ
อ่าถ้าอย่างฟังเสียงอันนี้คุณยายรู้ไหมผมหยิบอะไรอยู่
เออ ก็เปิดไอ้นั่น เปิดคลิป
<laughs> ทักดีๆด้วยนะแบบเฮ้ยนี่มันพี่สุดหล่อนี่หว่าอย่างเงี้ยผมก็จะซื้อให้ห้าอันนะแต่ถ้าพี่แนทครับพี่แนทก็เนี่ยเอาที่ผมกินแล้วไป <laughs>